รอมาหลายปีมากนะฮะเพราะว่าคือตั้งแต่มีเรื่องมาตั้งแต่ตอนแรกซึ่งหญที่คนทราบาเรื่องปัญหาในครอบครัวอะไรเงี้ยตั้งแต่คุณพ่อมาพูาตอนแรกมากอ5-6ปีที่แล้วว่าถูกปลอมลายเซนมันก็ไม่มีความชัดเจนหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าสรุปมันยังไงอะไรเงี้ยก็มีข่าวลือมากมายว่าคุณพ่อเป็นเอาไซ์เมื่อเซนเองจำไม่ได้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายวันนี้ก็คือเรา เขาพั<ด>วเราก็ได้เอาความเป็นทำแล้วแล้วมันก็ชัดเจนแล้วว่าสิ่งที่คุณพ่อพูดมาตลอดเมื่อห้าหกปีที่แล้วมันเป็นความจริงหมดว่าเรื่องคุณพ่อโดนปอลอร์มลายเซ็นทั้งหมดในเรื่องของการโอทุมวิ่งครับในฐานะที่คุณพ่อเองอยู่กับคุณพ่อตลอดเวลาวินาทีที่คุณพ่อรับทราบว่าสารพิทักษาแล้วว่าทุกอย่างเรื่องราวองคุณพ่อเป็นยังไงบ้างพ่อก็สบายใจเพราะว่าคือ คืออันหนึ่งก็คงเป็นอันนึงที่กินใจพ่อมาตลอดว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นก็ไม่มีใครอยากเกิดขึ้นและอย่างนึงก็คือเหมือนว่าแบบทำไมไม่มีใครเชื่อพ่อว่าพ่อบอกว่าพ่อไม่ได้เสียจริงๆครับแต่วันนี้ก็ได้ว่าทุกอย่างพิสูจน์ชัดเจนใช่ครับใช่ครับ,รบเราในฐานะลูกที่ผ่านมาดูแลคุณพ่อยังไงบ้างเจ็ดปีที่ผ่านมาปัญหาครอบครัวก็จริงๆเป็นปัญหาที่ หนักที่สุดในชีวิตก็แล้วกันเพราะว่าไม่ใช่สมาะตัวผมเองแต่กับคุณพ่ออีกด้วยเพราะว่าคุณพ่อก็ทั้งสภาพจิตใจทั้งอะไรทั้งน้ำนองน,น้ำหนักก็ลดไปแต่ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาปกติขึ้นก็โชคดีที่มีลูกผมมาเป็นยาใจนะฮะก็คือว่าเราก็ในฐานะลูกเราก็ทําหน้าที่ลูกให้ดีที่สุดแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งที่คุณแม่ต้องการที่สุดก็คือจุดสําคัญก็คือว่าสุดท้ายเรื่องคดีความก็เรื่องคดีความดาเนินกันไปแต่ว่าเราไม่ได้จะมาทําคดีความด้วยความโกรธแค้นอะไรแต่สุดท้ายเราต้้้อองงงกาาารรคคนใหพ่เั เจ็ดปีที่ผ่านมามันหนักหนาสาหัสขนาดไหนมันหนักมากใช่เพราะมันเป็นมันไม่ใช่เป็นเรื่องธุรกิจอะไรแต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกล้วนเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าก่อนหน้านี้ก่อนจะมีปัญหาก็เราก็เป็นครอบครัวที่สนิทกันมากแล้วไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลยอะไรเงี้ยครับก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้แล้วจะมาถึงจุดนี้จริงๆทำไมทางครอบครัวถึงได้บอกว่าถ้าวันนี้คุณแม่อยู่ในุการแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นเพราะลูกทุกคนคือเรียกว่ารักและเทิดทูนแม่มากแม่พูดอะไรคำเดียวทุกคนจะหยุดหมด ใช่คแ,แม่เป็นคนเด็ดขาดแล้วก็แม่จะเลี้ยงลูกด้วยความเข้าใจด้วยเหตุผลเราจะไม่เคยตั้งแต่เล็กเราไม่เคยโดนตีอะไรอย่างี้ทุกอ,อย่างจะคือพูดด้วยเหตุผลและอธิบายหมดแล้วคือทุกคนเชื่อฟังแม่จริงๆครับแต่เม่หลังจากนี้มันก็ยังไม่ได้จบไปซะที่ใช่ใช่มันก็เหมือนค่อยๆเคลียร์ไปทีละปมแต่อย่างน้อยคืออย่างเรื่องนี้มันเป็นเรื่องปมใหญ่ของทุกคดีว่าแบบว่าเพราะทุกคดีมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องปลอมลายเซ็นหมดแต่ตอนน,น้มันเป็นเหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปมใหญ่ที่สุดในก้อนนี้ถ้ามันเริ่มแกะได้ก็หวังว่าในอนาคตทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายไปครับอันนี้เรียกว่าคดีสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะที่ได้ดำเนินการอย่างที่เรียนไปก็คือว่าอย่างทุกคดีมันเกี่ยวข้องกับเรื่องปลอมลายเซ็นหมดเพราะนั้นคืออันนี้มันพอมันชัดแล้วว่ามันเป็นเอกสารปลอมจริงๆเนี่ยเอ่อมันคงจะมีความคลี่คลายได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยแต่รายละเอียดเนี่ยอาจจะต้องขอปรึกษ,ษาใช่เพราะจริงคำพิพากษาเราก็เพิ่งได้มาเหมือนกันครับอาจจะต้องทำการบ้านก่อนครับมีเรื่องไหนที่ก จริงๆไม่มีอ่ะจริงๆเรื่องเนี้ยกัวงวลสุดแล้วก็สบายใจสุดแล้วก็คือเรื่องเนี้ยแหละครับเพราะว่าคืออย่างน้อยคือความจริงมันก็ชัดแล้วว่าว่าสิ่งที่บ้านเราพูดมาตลอดมันเป็นความจริงอะไรเงี้ยครับอย่างทิ่ทางต่อไปของ KPA บอกว่าในเดือนจะเป็นยังไงต่อไปก็ตั้งแต่มีเรื่องกันก็ชัดเจนว่าทุกวันนี้ธุรกิจของครอบครัวก,ก็คือเหลือแค่สองคนก็คือผมกับคุณนฤทิ์เท่านั้นอะไรเงี้ยครับก็ทางทางบ้านนู้นก็แยกออกไปชัดเจนอะไรเงี้ยครับไม่ได้เกี่ยวข้องกันครับ ชอตจิใจของคุณก่อนเองก็ดีขึ้นดีขึ้นก็คือปีแรกๆจะยากนิดนึงแต่ว่าปัจจุบันก็คือถามว่ามันหาย้เเซ็นไหมเหรอครับแต่ว่ามันเราก็คือทําใจ move อ n อนแล้วเราก็โฟกัสในสิ่งที่สําคัญกับชีวิตเราก็คือเรื่องของการดูแลพ่อให้ดีที่สุดครับ ่างตอนนี้ทำงานเนเ้าครอบครัวบ้าตอนนี้น้องตูนิเองก็น่ารักนาชครับครับก็คนที่สองยังยังมีอยู่ก็ยังพยายามอยู่ครับก็ถ้าจริงหมดเรื่องเครียดแล้วคนที่สองก็น่าจะมาเรื่องคือจะภายในปีนี้ทันไหมคะก็พยายามอยู่ครับพยายามครับอยากได้เป็นเป็นจริงๆได้หมดเพราะว่าคือส่วนตัว ตั้งแต่ก่อนแต่งงานอยากได้ลูกชายถือว่าได้แล้วที่เหลือก็คือเป็นโบนัาสมบครับอันนี้ได้มีการพูดคุยปรึกษากับทางคุณหมอหรือว่าปรึกษาแล้วแต่ว่าหมอก็อยากให้เป็นเรื่องของธรรมชาติก่อนเพราะว่าในเรื่องของการรีคาบเบิลอะไรทุกอย่างการคลอดมันจะง่ายกว่าเยอะอะไรเงี้ยครับทางพีต้าเองก็โอเคใช่ไหมคะไปเขียวไปเขียวครับขอบคุณมากเลยนะครับนะครับเสร็จในโลกเสร็จคุณตัวไหนคะ 好的，好的。